Hello, good morning everyone. Welcome to English class with Teacher Grace นะคะ วันนี้ก็เราจะเรียนกันเรื่อง animals ค่ะ animals ก็คือสัตว์นะคะ เกี่ยวกับสัตว์นั่นเองนะคะอ่ะตัวแรกเลยคำนี้นะคะ กลัวไหมคะนักเรียนวันนี้คุณครูไม่ชอบเลยนะคะ คำนี้อ่านออกเสียงว่า snake snake เราจะไม่ออกเสียงว่า snake นะคะ เราจะออกเสียงว่า snake snake ไปกันต่อเลยค่ะ ต่อมาค่ะ ตัวนี้สิงโตนะคะ ภาษาอังกฤษออกเสียงว่า lion lion ต่อมาค่ะ ช้างออกเสียงภาษาอังกฤษว่า elephant elephant ต่อมาค่ะ คำนี้ผีเสื้อนะคะ ภาษาอังกฤษออกเสียงว่า butterfly butterfly ต่อมาค่ะ เป็นม้านะคะ ออกเสียงภาษาอังกฤษว่า horse horse ต่อมาค่ะ ตัวนี้ง่ายมากเลย ชื่ออะไรนักเรียนน่าจะเดาถูก panda panda และคำสุดท้ายค่ะ คำนี้อาจออกเสียงว่า dolphin dolphins นะคะ ก็หลังจากที่นักเรียนนะคะได้ฝึกอ่านคำศัพท์ที่คุณครูได้นำเสนอไปนะคะ ให้นักเรียนทำแบบฝึกหัดหน้าที่ ยี่สิบห้า และหน้าที่ ยี่สิบหก นะคะ เพื่อเป็นการทบทวนนะคะ โอเค สำหรับวันนี้ก็มีภาระงานเพียงเท่านี้ค่ะ บ๊ายบาย